นี่แหละ
พอแล้ว ขาจะหัก เอาตั้งหนึ่งไปเล่นอะไร ไม่เอาสกปรก
ก็จะเป็นสี ก็จะอยากเป็นสีแบบแบบดินอ่ะ
น้องกิ้วอย่าไปทำอย่างนั้นลูก เดี๋ยวพี่เขาจะตก <laughs> เจ็บไหมอ่ะ
เจ็บก็ล้มแล้วก็มือพังไว้ด้วย
เอาไปไปไถไปหาป้าไป
เป็นไหมโอ้เป็นเป็น ใช้ได้ใช้ได้ ซื้อมาให้ดีอยู่ถ้าเป็นแบบนี้ทำเป็นอยู่ ไหนแต่หนึ่งลองป้าทำมั่งดูสิป้าจะทำเป็นไหม
หักหักปะ
คนเกือบร้อยโลนี่ขึ้นได้ไหม
ปะมันจะหักของเขา
อ่ะแล้วลองป้าลองป้าดู
รหัสของเขา เกือบโดนไหมได้
ไม่ได้อ่ะ ป้าโตโตแล้ว
ป้าต้องเป็นเด็กตี
อืม
ป้าจะเอาหนึ่ง
โอ้